เฮ้ยเนี่ยในวันที่หนึ่ง July ปีหน้าจบแล้วนะครับผมตัว
ครับ
ตัว ยู เอ ที่แบบมีมา สิบหก ปีแห่งความหลังคุณก็จะหายไปแล้ว
โอ
ประมาณนั้น้ ซึ่งครับผม
ครับ
อ่าลองดูกันต่อว่าเอ้ยถ้าเราจะไปแบบสู่อนาคตเนี่ยเราควรจะใช้ จี เอ โฟร์ นะ Universal Analytics เนี่ยมันจะหายไปแล้วมันจะถูกแบบไล่ออกไปแล้วมันจะ going away แล้ว
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับผมนี่ Google ประกาศออกมาเลยนี่ครับมีอยู่
อืม
last update ครับนี่
อื
มาสิบหกเดือนที่แล้วนี่เองฮะนี่วนยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับเขาบอกว่าในเดือน
ม ครับ
July นะครับเดือน July ปีหน้านะครับผมไอตัว Standard Universal Analytics หรือเวอร์ชันที่ไม่เสียเงินเวอร์ชัน ยู เอ ที่เราดูดูกันเนี่ยมันจะ stop processing นะครับ new hit แล้วก็คือไม่เก็บอะไรเพิ่มแล้วอะเออถ้าคุณยังไม่เลิกใช้นะไม่เก็บแล้วผมมองว่างี้ฮะก็คือแบบพอมันมี
อื ม
จี เอ โฟร์ มาแล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังคงแบบด้วยความที่เขาไม่อยาก migrate event ไม่อยากทำอะไรเพิ่มอ่ะคนส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนยึดติดอยู่กับ ยู เอ อยู่ กูก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะลบแม่งทิ้งเลย
<chuckles> จริง จริง
แบบเอ้ยมีของใหม่ให้ใช้ไม่ใช้ใช่ไหมลบแม่งทิ้งเลยครับผมก็
Disable ไปเลย
stop processing นะครับ new
<chuckles>
เลิกแล้วผมไม่เก็บอะไรละอยากใช้ใช่ไหมเอาดิใช้ไปดิแต่ไม่เก็บแล้วนะอยากใช้ก็ใช้แต่ไม่เก็บละอืม
ครับ
อันนี้ก็ทุกคนที่ยังใช้ ยู เอ อยู่นะก็ต้องพึงระวังไว้นะครับผมช่วงแบบหลังจากเนี้ยมีเวลาอยู่มันปีเกือบเกือบครึ่งเนี่ยผมมองว่าแบบจนถึงสิ้นปีเนี้ยน่าต้องเตรียมตัว migrate ได้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้
อืม
ยู เอ เลยก็รีบมาใช้สักแป๊บหนึ่งครับก่อนที่แบบมันจะเปลี่ยนไปอ่า
อืม
ซึ่งผมก็เลยเติมไทม์ไลน์ให้ Google ไปอีกครับจากเดิมที่มันมีแค่สี่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเพิ่มอันนี้ไปให้ครับก็คือแบบเออไทม์ไลน์อันต่อมาก็คือแบบ
อา
เฮ้ยเนี่ยในวันที่หนึ่ง July ปีหน้าจบแล้วนะครับผมตัว
ครับ
ตัว ยู เอ ที่แบบมีมาสิบหกปีแห่งความหลังคุณก็จะหายไปแล้ว
<chuckles> โอ
ประมาณนั้น้ ซึ่งครับผม
ครับ
อ่าลองดูกันต่อว่าเอ้ยถ้าเราจะไปแบบสู่อนาคตเนี่ยเราควรจะใช้ จี เอ โฟร์ นะทีนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอันนี้ผมจะอธิบายแค่หลักๆพอเนาะไม่แบบไม่ได้
อืม
ลงลึกมากก็ จี เอ โฟร์ จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรที่มันแบบประหลาดอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยมันเป็นแค่อีก property type หนึ่งเองครับของ account อ่ะผมลองย้อนกลับไปดูเนาะเนี่ยครับมันเป็นแค่อีก property type หนึ่งเองอะ จี เอ โฟร์ มันอยู่ในโซน property เหมือนกันประเด็นคือมันไม่มี view เฉยๆครับสมมุติเราลองดู flood it ตรงนี้ทุกคนลองคลิกมาที่นี่ก็ได้ครับตัวที่มันเป็น property ที่มันเป็นตัวนี้ครับ จี เอ โฟร์ แล้วก็ flood it มีใครรู้จักตัว
อืม
flood it ไหมครับ flood it พี่หนุ่ยพอรู้จักไหมครับผม
สารภาพเลยครับ ไม่รู้จัก
ถ้าไม่รู้จักไม่แปลกครับผมผมเพิ่งรู้จักเมื่อไม่นานมานี้เองเดี๋ยวผมกลับมาให้ดูนิดนึงฮะจริงๆแล้ว
<chuckles> ครับ
flood it มันคืออะไรครับผมผมว่ามีหลายคนน่าจะรู้จักละ Flood It เนี่ยจริงๆแล้วมันคือนี่ครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้ นี่มันคือตัวนี้ครับผม มันคือเป็นเกม เกมตรงเนี้ยมัน track ได้ทั้งเว็บทั้งแอปเลยครับ มันมีเว็บไซต์ด้วย แล้วก็มีแอปไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS เนี่ยทุกคนแบบถ้าอยากหาเกมอะไรแก้เบื่อ เมื่อคืนผมลองแล้ว ถือว่าใช้ได้ดีแล้ว เริ่มต้นมามันจะบอกพี่หนุ่ยอย่างเงี้ยครับ พี่หนุ่ยมี step อยู่ ยี่สิบสอง ครั้ง พี่หนุ่ยอยากทำยังไงก็ได้ ให้ไอตัวเนี้ยมันกินพื้นที่ครบหนึ่งสีเนี่ย ภายใน step ที่เขากำหนดมาให้ สมมุติพี่หนุ่ยจะเลือกตรงนี้ถ้าพี่หนุ่ยเห็นมีเอ้ยสามจุด พี่หนุ่ยเลือกสีฟ้าก่อน พอพี่หนุ่ยกดสีฟ้าปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ทั้งหมดสีเหลืองตรงนี้ที่พี่หนุ่ยเริ่ม พี่หนุ่ยจะเริ่มตรงนี้นะครับ สตาร์ทตรงนี้
อืม อืม
ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดละ พอเป็นน้ำเงินทั้งหมดเสร็จ พี่หนุ่ยเห็นว่าเอ้ยมีชมพูสองอันมันจะได้กินได้เร็ว พี่หนุ่ยก็เลือก ตรงนี้มันจะมีสีให้เลือกครับข้างล่าง พี่หนุ่ยก็เลือกสีชมพู
อ๋อ
พอเลือกปุ๊บมันก็จะกินเป็นสีชมพูทั้งหมดแล้ว เห็นเขียวเยอะ เลือกเขียวก็จะเป็นเขียวทั้งหมด อ่า ภายใน ยี่สิบสอง step เนี่ย พี่หนุ่ยจะทำยังไงก็ได้ให้มันเต็ม อ่า ถือว่าแบบเป็น challenge
อื
เราต้องคิดนิดนึงว่าแบบเอ้ย
ม ๆ ๆ
ทำยังไงถึงจะไปถึง ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เลยเอามาทำให้เราดูนะครับผม ในตัวนี้เลย อันนี้ก็เป็น traffic ที่เข้ามา ทีนี้ถามว่าทำไมไม่มีวิวครับ อ่ะ แปลกเนาะ ไม่มีวิว จากเดิมที่ ยู เอ เคยมีวิว เหตุผลเพราะอะไรครับ อ่า ลองมาดูกันนะ เมื่อกี้เราข้ามมาอย่างรวดเร็ว เหตุผลเพราะว่า นี่เชื่อม traffic ของเว็บและแอปที่เข้ามา เนี่ย เข้ามาที่เดียวเลย
อืม
ผ่าน Data Stream ครับ Data Stream คืออย่างเงี้ย เป็นการเหมือนรวมแม่น้ำของ Data เลย เข้ามารวมกัน อยู่ที่ property เดียว ก็คือ จี เอ โฟร์ นั่นเอง นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็น Data Stream ถามว่าดูตรงไหนครับ ผมพาไปดู ตรงนี้ครับ Admin ทุกคนคลิกมาที่ Admin เนาะ เราเลือก Data Stream นี่ตรงนี้ ก็จะมีให้ดูครับว่ามาไหนบ้าง อันนี้ all เนาะ iOS Android Web อ่า ประมาณนี้ มันก็จะรวมทุกอย่างมารวมที่เดียวกัน ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีวิวแล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันสามารถดูได้ในนี้เลย ดูได้ใน property เดียวเลย เราลองกลับไปที่ Home กันนะ
อืม
Home ปุ๊บ เรามาที่ตัว Report ตรงนี้สังเกตไหมครับ หน้ามันดู modern ขึ้นเยอะเลย modern กว่าเดิมเยอะเลย เมื่อกี้มันดูโบราณไปเลย นี้เราสามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับ ปรับวิวได้ เช่น เรากดคลิกนะ edit comparison อย่างเงี้ย เราตั้งว่าอะไรครับ เราลบอันนี้ไปก่อน สร้างอันใหม่ก่อน ชึบ สร้างว่า stream ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ น่าจะเป็น stream ไอ ดี อ่า นี่เข้ามา แล้วก็เลือก สมมุติเราอยากดูแค่อะไรอ่ะ iOS อย่างเดียว คลิก แล้วเรากด
อืม
เนี่ยเราก็จะเห็น all user ของเนี่ย all user คือทั้งหมดเลยเราออกได้ เพราะเราอยากจะดูแค่ Stream ไอ ดี ที่มันเป็น iOS เนาะเราก็มาดูอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องมาเลือก view แล้วแล้วถ้าเกิดเราจะ compare กันนะจากเดิมที่มัน compare ยากเนาะเราก็จะ compare กันได้ง่ายมากขึ้น Stream ไอ ดี Stream เหมือนกับแม่น้ำมาครับผม อันนี้ก็มาดูได้ Android Apply มันก็จะ compare กันแล้ว นั่นหมายความว่าอะไรครับ วันนี้ก็คือแบบ Android คนใช้เยอะกว่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ โลกใบนี้ของเราคนใช้ Android เยอะกว่า
อ๋ อ
ก็จะดูได้ มันก็จะแบ่งสีอย่างนี้แล้วพี่หนุ่ยก็จะมามามาคู่กันตลอดเลย
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่มีวิวแล้ว
อืม
เพราะเขาจะมาดูอย่างนี้แทนอ่าก็มีแค่ Account กับ Property เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองมาดูกันเพิ่ม ก็จะมีตัวที่เปลี่ยนไปอีก Data Model เปลี่ยนไปครับ Data Model เปลี่ยนไป จากเดิมที่
อืม
ยู เอ เนี่ย เรายึดเป็น Session Base ใช่ไหมครับ เข้ามาหนึ่งครั้ง โอเค คุณมีหนึ่ง Session คุณเปลี่ยนเป็นไปแบบคุณเปลี่ยนจากตัว Session ไปเป็น Event Base นะครับ Event เมื่อกี้เรารู้ไปแล้วว่าทุกๆ ครั้งที่มี interaction เกิดขึ้นเป็น Event เนาะ แต่ Event ในแง่ของ จี เอ โฟร์ มันจะต่างกัน อันนี้เป็นตัวอย่างของ Session Session ที่เราดู
ครับ
อันนี้ Session Base อันนี้ผมขออนุญาตเข้าไปดูใน BigQuery อันนี้ Data จะเป็นลักษณะแบบนี้ โครงสร้างจะเป็นแบบเป็น Session Visit ไอ ดี พวกนี้คือ Session ไอ ดี
อือ
จะ
ๆ ๆ ๆ
ตามบอกว่า Session นี้เกิดเมื่อไหร่ และใน Session นี้ในหนึ่ง row เนี่ยคือหนึ่ง Session เกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้ถ้าเกิดสาย Technical หรือว่าเคยเข้าไปดูใน BigQuery ของเอ่อ property ที่เป็น ยู เอ เนี่ยน่าจะเข้าใจดีเลยว่า ในนี้ก็จะมีอัดแน่นไปด้วย hit ด้วยอะไรมากมายที่เป็น nested schema ในหนึ่งจริงๆแล้วหนึ่งแถวตรงนี้ข้างในนั้นยังมีข้อมูลอัดกันอยู่เยอะเลย
อื
ทีนี้จากเดิมที่เขา
ม
based on session น่ะเขาเปลี่ยนเปลี่ยนละเปลี่ยนมาเป็น event data model นี่ event ทุกอย่างเป็น event หมดเลยครับ session จากเดิมที่เป็นการนับหนึ่ง session ก็จะไม่มีละเขาจะเปลี่ยนมาเป็น event ที่ชื่อว่า session start แทนว่าแบบเฮ้ยเริ่ม
อืม
session แล้วนะ มี event เกิดขึ้นแล้วว่าเอ้ยเริ่ม session แล้ว ทีนี้ในตัวใน BigQuery ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ก็จะเป็น event base หมดเลยครับ การเข้ามา page view score หรือแบบ first visit session start เนี่ย ทั้งหมดเป็น event หมด ดังนั้น schema เปลี่ยนไปทั้งหมด แต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ใน nested schema เหมือนเดิม แต่ว่าจะ based on event ละ เช่นแบบคนนี้ครับ พี่หนุ่ยถ้าเกิดลองสังเกตดีๆ เนี่ย event เนี่ย event มันมีแบบเยอะมาก
อือฮึ
เนี่ยในใน event เนี่ยในเวลาใกล้ๆกันเกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนี่นั่นซึ่งในนี้มันก็จะมีข้อมูล user อัดแน่นอยู่ใน